สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์ครับผมมีเรื่องให้อาจารย์ช่วยอะครับอาจารย์
เรื่องอะไรวะ
แต้มผมอะ มันจะขึ้น rank master ดาวที่4แล้วครับอาจารย์
ก็คือว่า
ครับ
ตอนนี้แต้มมึงอะใกล้จะขึ้นแรงแกน
อาจารย์โดนตัวไหนมาครับเนี่ยอาจารย์วันเนี้ย
อาจารย์นอนน้อย
อ๋อก็ว่าไปอ่ะอาจารย์ครับคือวันนี้ผมมีเรื่องจะให้อาจารย์มาช่วยครับก็คือแต้มผมเนี่ยจะขึ้น 9,000 แต้มนะครับเหลือแค่เกมเดียวผมเนี่ยก็ไปเฟ้นหานักแข่งมาครับว่าจะให้ใครเนี่ยมาช่วยผมเนี่ยเดินเกมมาช่วยผมเนี่ยแบก rank เพื่อที่ผมเนี่ยจะขึ้น rank 9,000 แต้มครับอาจารย์ผมเนี่ยก็ไปสอดส่องมาแล้วผมก็ไปเจออาจารย์คนหนึ่งชื่อว่า AS Werewolf ก็คืออาจารย์ซึ่งเป็นสายดัน rank ที่ตึงที่สุดในตอนนี้ขอรบกวนช่วยอาจารย์มาช่วยเป็นไกด์ดัน rank วันนี้ได้ไหมครับอาจารย์
ได้ครับไม่มีปัญหาแต่อาจจะมีค่าครูเล็กน้อย
เท่าไหร่ครับเนี่ยอาจารย์
200เป็นค่าครูครับ พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วหรือยังล่ะ
พร้อมแล้วครับอาจารย์ครับ
นี่แต่งตัวควยอะไรมาเนี่ยไอสัตว์นี่นักเรียนหรือว่านักเลงเนี่ยไอสัตว์เสื้อทับนงทับในกางเกงนงกางเกงในนี่นุ่งมั่งหรือเปล่าทำไมเก่าได้ขนาดนี้นี่สภาพนักเรียนเหรอไอสัตว์หัวโอ้โหสีดงสีเนี่ยอุ้ย
มาดันช่วยกูได้ยังเนี่ยต้นตีน
อาจารย์มองว่า
ครับ
จะต้องมีลูกสมุนมาเพิ่ม
เฮ้ย
ตัว
ได้ครับคนไหนครับอาจารย์
เพื่อมาช่วยเสริมกำลังทรัพย์
อุ้ย
เราจะเอาใครมาดีล่ะ
อาจารย์เลือกเลยครับเอาเด็กในแคนอาจารย์มาก็ได้ครับ
เด็กในแคนงั้นหรอ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ไม่มีเราจะเอาใครดีล่ะถ้าอย่างเงี้ยเอาเป็นแชทโรคหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ย
มาแล้วครับผม
ครับมาแล้วครับขอคนเดียวโอ้รักแฟนครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับผม ครับไม่มีอะไรครับ
กดเลยเด้อ
ครับผม
สวัสดีครับได้ยินหรือเปล่าครับ
อือหือ
ได้ยินเสียงดังฟัง ชัด
อืม อือหือ
เสียงโคตรชัดเลยเสียงเช้าเช้าตอนตื่นเนี่ยกำลังจะงัวเงียเลยเนี่ยเช้าเช้าอ่ะ
อืม
เช้าเช้าดันแต้ม
อืม
เฮ้ยติดก็มีหัวแล้วนะ
อืม
จับคืนไม่เป็นผลเวลาแล้ว
ขอบอกภารกิจเราให้เขาฟังหน่อยครับอาจารย์ครับ
ภารกิจที่ผมเชิญมาเล่นในวันนี้ก็คือว่า
อืม
มาช่วยแบกลูกศิษย์ผมหน่อยมันจะขึ้น Grandmaster แล้วขาดประมาณเกมอีก2เกมเมื่อกี้กดไป2-4แต้มมันระเบิดก็เลยหากำลังเสริมเข้ามาก็เลยได้เชิญเองมาเข้าใจไหมเนี่ย
เหมือนจะนิ่งครับอาจารย์ครับ
เราได้ยินเสียงในเกมเขาหรือเปล่าครับ
ผมปิดแล้วครับเขาเปิดไมค์แล้วครับเขาเปิดไมค์แล้วครับไหนครับ
มึงไม่เปิดเหรอครับ เขาเปิดครับไอสัตว์
ไหนครับขอ
กดปุ่มลำโพงดีครับ
อนุญาตฟังครับไหนครับขออีกรอบครับ again please ครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลเบอร์2ได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเบอร์2
ได้ยินพี่
โอ้โห
เสียงดังฟังชัด
รู้สึกเหมือนจะมีกำลังใจเล่นแล้วครับอาจารย์ครับ
จัดไปครับ เอาละเราได้ยินเสียงสวรรค์แล้วหรือยังครับ
ได้ยินแล้วครับอาจารย์ครับ
ถ้าไม่ติดว่ามีผัวนะเรียบร้อยเวลาแล้ว
เฮ้ย อาจารย์ลงไหนครับ
ก็รูปปกโปรไฟล์ในเกมอ่ะเป็นง่ามเลย
ว้าอาจารย์ครับ
ช่องบินนะพี่
ตอนนี้พี่ไม่ได้ stream อยู่
ข้างขวาไกลครับขวาไกลครับอาจารย์ครับหน้าผมเลยครับอาจารย์ครับ รับหนึ่งครับ
อาเกียรติสวยงามครับด้านหลังเข้าครับอาจารย์
อาจารย์ครับสอนครับสวยครับผม ไอ้บอลครับ
หน่อยเดียวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาเรื่องเกมนี้ต้นเกมแม่งมาโคตรดีเลยว่ะ
ขวาครับอาจารย์ครับมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
ไหลไปสัตว์
อาจารย์ครับ ระวังครับ
ด้านในด้านนอกด้านซ้ายด้านขวาด้านข้างด้านริมด้านผนัง แมวส้มระเบิดและไอ้เหี้ย
สวยครับ
เอาว่ะ เบอร์2นี่เพิ่งตื่นหรือว่ายังไม่ได้นอนเนี่ย
ตื่นเช้าพี่ต้องไปทำงานตอนเช้า
อ๋อไปทำงานตอนเช้า เอาเรื่อง
เหมือนว่าจะมีคนได้กลิ่นแตรดแล้วมีอาการครับอาจารย์ครับ เหมือนจะมีคนได้กลิ่นแตรดแล้วมีอาการครับอาจารย์ผมอาจจะไม่ทราบ
แตรดมันนั่งหอมเหลือเกินตัวเนี้ยคือรูปโปรไฟล์ในเกมแม่ง
มัน
แตกจะแลกอยู่แล้วต้องไปดูอ่ะ
ใช่เหรอครับ
คือแตกแม่งปริ้นออกขอบกางเกงในแล้วอ่ะ
โอ้โห
โปรไฟล์ในเกมเอาตรงๆนะถ้าสมมติว่า ได้เรียหรือว่าได้ตวัดนะคือจะตวัดให้ดิ้นเลยจะตวัดยันเล็บตีนอ่ะ
โอ้โห
ดีไม่ดีนะกูจะจับแหกตูดแล้วก็ดูดขี้ให้ด้วยดีไม่ดีนะได้เลียนะกูจะเลียเยี่ยวแตกแล้วกูจะแดกเยี่ยวต่อดีไม่ดีนะกูจะปาดซ้ายปาดขวาปาดหน้าปาดหลัง
โอ้โห
ปาดตั้งแต่ตีนจะหลบหัวจะปาดเท้าปาดเย็นกูจะปาดให้แย่เลย
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับอาจารย์ครับดันแรงครับอาจารย์ครับโอ้โหอาจารย์
อินไปหน่อย
ของขาดหรือเปล่าครับ
อาจารย์เคลิ้มไปหน่อยเห็นแล้วมันพลัดไงมันเช้าอยู่ด้วยแล้วก็ปูดมันก็จะ ยังไงมันจะขัดนะดิเรื่องเรื่องอะแล้วยิ่งเสียงเงี้ยเดี๋ยวฟังเสียงใหม่ดิ
ไหนครับ
ฮัลโหลครับหรอ
ฮัลโหลพี่
โอเคออกไปไกลครับเข้าโรงตีเหล็กครับ
ได้ครับอาจารย์ การดันแต้มของอาจารย์เนี่ยกฎอาจารย์เนี่ยมีอะไรบ้างครับอาจารย์ที่ดัน
มีครับกฎเหล็ก18 ข้อ
โอ้18 ข้อเลยเหรอครับผม
ใช่ครับ
โอ้อะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
กฎเหล็กข้อแรกไอ้วอต้องไวครับ
อะไรอีกครับผม
ข้อที่2ขาต้องแข็งครับ
โอ้โหข้อที่3นะครับ
ข้อที่3เชิงต้องหนาครับ
ข้อที่4
เหลี่ยมต้องเป็นครับ
ข้อที่5
ผมต้องได้ครับ
ข้อที่6
minimap ต้องมองครับ
ข้อที่7
ตาต้องดูครับ
ข้อที่8
หูต้องฟังครับ
ข้อที่9
ต้องเป็นครับ
ข้อที่10
ยิงต้องโดนครับ
ข้อที่11
ลูกเล่นต้องมี
ข้อที่12
สมองต้องใช้ครับ
ข้อที่ 13
ไหวพริบต้องดีครับ
ข้อที่
ต้องไว
14ข้อที่15
กระดอต้องแข็งครับ
ข้อที่16
ลืมแล้วครับ
โอเค ขอโทษอีกรอบตั้งแต่ข้อหนึ่ง
จำไม่ได้เลยครับ
อ๋อไปไหนต่อครับอาจารย์ครับ
เราจะไหลเข้าบราซิเลียครับ
ที่นี่มีสลิง
ขึ้นรถไหมครับ
ใครขับรถตุ๊กๆมาครับ
ผมครับ
แจ๋วครับแจ๋วครับ
มาครับมาครับอาจารย์ครับ
ฮัลโหลเบอร์2ครับ
มาเลยครับผม
ถ้าไม่ติดว่ามีผัวแล้วเรียบร้อยไปนานแล้ว
แต่ติดที่มี
ถ้าได้เลียแล้วสัญญาจะเลียให้ตูดกระดกเลย จะเลียให้ก้นผงกเลย จะเลียให้ ตดอัดลิ้นเลย
โอ้โห
จะเลียให้ขี้ติดลิ้นเลย
ไปตรงนั้น
โอ้โห
จะเลียให้ขี้ติดขอบไปเก่งนะ
อาจารย์ครับ พอแล้วครับพอแล้วครับอาจารย์ครับดันแต้มครับอาจารย์ครับ
โทษทีครับโทษทีครับ อาจารย์ เพลินไปหน่อยครับ
ครับผมครับบราซิเลียเหมือนจะมีตัวหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
บราซิเลียเหรอเป็นเมืองใหญ่ครับเป็นเมืองเข้าออกมีประชากรเข้าออกตลอดเวลาเราจะต้องระวังครับ
เฮ้ยอาจารย์ครับอาจารย์ครับตู้ชุบครับ
มีตัวพี่ในตู้
อย่าประมาทเด็ดขาดครับ
ได้ครับอาจารย์ครับ
มีการแจ้งมาจากเบอร์2ว่ามีตัวครับ
อาจารย์ครับผม
อยู่ตรงไหนครับตัวมาเลยครับเราต้องหาตัวอย่างเล่นแล้ว
เอาวิ่งนะครับ
ด้านหน้าครับด้านหน้าด้านหน้าสแปมมาแล้วครับเยอะครับเพียบครับเพียบ
เจอไหมครับเจอไหมครับ
เกือบตาย
เพียบย้ำว่าเพียบครับ
หลับครับอาจารย์ครับ
เพียบครับเพียบครับแม่งเล่นไวครับแม่งเล่นไวครับช่วยอาจารย์ด้วยครับ เอาอยู่
โอเคครับผมไปเล่นตัวข้างหน้านะครับ
ตี
เฮ้ย
ตีดาวหนึ่งครับ
สวยครับ
ดี ทำได้ดีครับไฟดี
เจ็บมากครับอาจารย์ครับเจ็บมากครับโดนครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับผม
ไปกำลังไปเอาอยู
เอาอ่ยู่ครับเรียบร้อยครับ
ดีงามสวยงาม
ได้มา3อีลิมครับอาจารย์ครับ
ฮัลโหลเบอร์2ถุงพร้อม
ฮะ
หมูแคบหมี เดด
เฮ้ยตีนขึ้นครับตีนขึ้นครับ
เอ๊ะ
ด้านหน้าไหลมาแล้วสแปร์โอ้โหระเบิดปัดเลยครับ
เรียบร้อย สวยครับอาจารย์ครับอุ้ย
เอาเรื่อง
สวยครับไปไหนต่อครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวเราจะดึงสลิงขึ้นที่สูงครับ
ครับผมครับ
เบอร์2ครับ
ว่าไง
อ๋อโอเคครับ
จะเลี้ยวไปให้ได้เลยนะครับอาจารย์ครับ
เติม damage ครับ
ครับผมครับจะเอา
ถ้าได้เลียจะเลียให้จากขาวๆดำๆเลย ด้านหน้ามีตัวครับขย่งมาแต่ไกล
อาจารย์ครับ สวยครับผม
ร่วง
สวยครับอาจารย์ครับ
เบอร์2ครับ
อาจารย์ชอบนะครับอย่างนี้เนี่ย
ถ้าได้ปาดนะสัญญานะจะเป็นอีกดีขึ้นมาเลยขอแค่ได้ปาดหน้าเค้ก จะปาดไอ้หน้าเค้กกระจายเลยโอเค
อาจารย์ครับมีคนชุบกันครับ อาจารย์ครับมีคนชุบกันครับ
ตัวในวงพี่เรามันยิงเสร็จ
นี่อาจารย์ตั้งเครื่องดีได้แล้วกลับหลังมาเลย
ไม่อยู่
ครับผมครับเดี๋ยวได้รอมาชุบก่อนดีกว่าครับอาจารย์ผมว่าจะได้คิวเยอะๆโอเคไหมครับอาจารย์อย่าเพิ่งไปครับอาจารย์อย่าเพิ่งไปครับอาจารย์รอมาชุบก่อนครับอาจารย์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 ครับ
ไอ้ โอเค นั่นไงนั่นไงนั่นไง
มันฟาร์มครับ
ไม่ตัวน่ะ
มันฟาร์มไกลๆเลยว่ะ อาจารย์ไม่รอแล้ว
อาจารย์ครับผมหลับครับผมเป็นลมครับ
รอไม่ได้ รอโอ้โหเรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไรครับน้องครับมาชุบอยู่ครับ
งานเข้าแล้วงานเข้าแล้วดึงได้ไม่ได้งานเข้าแล้วว่ะ
ดึงได้ครับอาจารย์ดึงได้ครับได้เกิดครับได้เกิดฮะ
ดาวหนึ่งครับผม
สวยครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณนะ
ใจเย็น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 ตัวเยอะมาก
ชุบได้ครับ ฝั่งนั้นน็อกดาวน์หนึ่งครับอาจารย์รอดไหมครับอาจารย์ทางนั้นเป็นไงบ้างครับ
ไม่รอดครับช่วยด้วยเลยไวเลยครับจอนไวครับ
ตายเลยครับอาจารย์ครับตายเลยครับตายเลยครับผมไปไม่ได้ครับติดแป๊บหนึ่งครับอ๋ออาจารย์ครับเขารอแป๊บหนึ่งครับ
จันครับจันครับ ครับได้จะทำได้
มาครับอาจารย์ครับผมมาแล้วครับ
คนหลายตัวเลย
มาแล้วครับมาแล้ว ไม่ทราบว่าอยู่ที่ทางไหนครับอาจารย์ครับ
หน้าไกลครับ SEHE ครับ 187ครับ
โอ้ แปดเจ็ดไก่ครับ
ตำแหน่งที่ตั้งชัดเจนนะแถบไอวอลขวาไกลๆเลย
ไหนครับ โอ้ไม่เห็นมีเลยครับโอ้เห็นวิ่งแล้วครับ
ต้องระวังแล้ว
เจ็บมากครับอาจารย์ครับ
เบอร์2ครับ
ว่าไงพี่
แปรไปแปรไปแม่ว่ากับหลังแม่ว่ากับหลังแม่งไปไวมาก ตามไปตามไปลูกไปลูกไป
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ไวแล้ว ใจเย็นใจเย็นน้อง
ดูอาจารย์
ตัวเดียวไม่มีอะไรยาก
โชว์การละเล่นหน่อยครับโอ้โหไวมากครับอาจารย์
เดี๋ยวเล่นให้ดูโปรเจกต์ข้อที่8
ไวมากครับโอ้โห ดีมากครับอาจารย์ไอ้ว่าติดตีนมากครับอาจารย์
เอาเรื่องเอาเรื่อง ต้องดูเนี่ยเวลาดูต้องดูตั้งใจเลยแหละ
ครับอาจารย์ครับ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
เดี๋ยวอาจารย์จะไปดึงให้
ได้ครับอาจารย์ครับ
พี่ลองเก็บของเดิมไหมเบอร์สาม
โอ้ได้ครับ
เบอร์2ไปดึงแล้วบูย่าจะแตกหรืออย่างอื่นจะแตกก่อนบูย่าเนี่ยเอาเรื่อง
อาจารย์จะพาผมแตกเลยล่ะครับบูย่าครับบูย่า
กลัวอย่างอื่นจะแตกก่อนบูย่าโอ้โหด้านหน้าบานเลย
อาจารย์ครับไหวไหมครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ด้านหน้าเพียบเลย โคตรเยอะโคตรเยอะ
อาจารย์กลับลำครับกลับลำได้ครับสลิงกลับลำได้นะครับอาจารย์ครับ
ไม่มีเกียร์ถอยกูไม่มีเกียร์ถอยเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปที่คลังแสง
ดาวหนึ่งครับ
สวยครับอาจารย์ครับผมขอเก็บของแป๊บนึงนะครับ มาเลยครับอาจารย์ครับมาเลยครับแป๊บนึงครับอาจารย์ครับ
ใจหนึ่งไว้พวกกูมาว่ะ
สวยครับสวยครับอาจารย์ครับสวยครับ สวยครับมีคนแบกแรง
โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยอาจารย์เรียบร้อย
อาจารย์ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไหวเพื่อนไหวเพื่อนดึงได้สวยสวย
สวยครับสวยครับผม
สวยมาแล้วมาแล้วไอ้วอลกลมแล้วล้อมแล้วกลมแล้ว
สวยครับสวยครับสวยครับ
โคตรเป็นเลยโคตรเป็นเลย
สวยครับ สวยครับ
โอ้ย
เฮ้ย
สามตัว
อาจารย์ครับ อาจารย์กูจะตายครับอาจารย์ครับ
เยอะไปว่ะ
อาจารย์ครับยิงไม่โดนครับอาจารย์
โอ้โดนปาดไอ้เหี้ยเอ้ยอาจารย์โดนปาดหน้าเค้กไอ้สัตว์รู้ได้ยังไงวะไอ้เย็ดแม่แม่เห็นจุดส้มไอ้กระดอไอ้สัตว์ควยถอกกระลอกแพะอะไรไอ้เหี้ยเอาดิเอาดิสัตว์เอาดิ เอาเว้ยเอาเว้ยสัตว์เอาเว้ยเฮ้ย ด้านบนแม่งประมาณตีหนึ่งเลยอะขวาใกล้อีกเรียบเลยต้องระวังนะเดี๋ยวด้านหน้ากำลังจะไหลมาแล้วดีๆเลยดีๆเลยเดี๋ยวเรียกเบอร์2ให้เบอร์2ครับ หรอ
ได้ยินไหม
ออกซ้ายไกลไหลมาโอ้โหดึงไอ้วอลได้ไวมากดึงไอ้วอลโคตรไวเลยโอ้โหไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ควายจัด ไอสัตว์ให้มาเรียนไอ้เหี้ยไม่ได้ให้มาลบเล่นควยอะไรเดี๋ยวกูยิงไป9ตัว เย็ดเข้แล้วบอกจะเอาแกนไอสัตว์
อีกเกมได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ไม่ผ่าน
อีกเกมได้ไหมครับขออีกเกม
ได้ครับโอกาสรอบท้าย
เกมแก้ครับ ได้ครับอาจารย์ครับเกมแก้ครับเกมแก้ครับ โอ้เมื่อกี้พลาดครับอาจารย์ครับเมื่อกี้โรคครับเมื่อกี้รนยิงไม่โดนเลยครับอาจารย์ไม่สอนเทคนิคลูกศิษย์เลยครับอาจารย์มัวแต่จะเอาผู้หญิงอย่างเดียวเลยครับอาจารย์ครับ
ได้ ได้ครับปัดเกมนี้
อาจารย์
ลงสีครับเกมนี้เรา
อารมณ์สีใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผม
โอเคครับ
ไอสัตว์มาเยอะมาก
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับแย่ครับอย่างนี้แย่ครับอาจารย์ครับโดนนะ
ได้ปืนแล้ว
แย่ใจเย็น
ข้างล่างครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไรไม่มีอะไรเยอะเรียบร้อยได้โทก้อนแล้วด้วยเข้ามือดิครับ
สวยครับ ไปเลยครับอาจารย์ครับ เหมือนเขาจะเอาก่อนเลย
เข้ามือดิครับ เพื่อนโดนระวังระวัง
กูยิงไม่โดนเลยครับอาจารย์ครับวันนี้
มีโอกาสหายหมดหายหมดได้ง่ายๆประมาณ
เรียบร้อยครับอาจารย์
แม่งปราดหัวคมมากไอสัตว์เนี่ย ดึงให้ไวครับ
ได้ครับ
เบอร์หนึ่งครับ ถ้าได้ซดน้ำงอนะกูจะซดได้นะหมดตัวเลยสัตว์
อาจารย์ครับไหนบอกจะมาสอนเทคนิคครับอาจารย์บ้าแต่
หยอกเล่นกัน เลยได้ยังไงไหนหน้าสัตว์เอ้ย
เอาเลยครับอาจารย์ครับ
แม่งตัวโดดใหม่ยิงนี่เบ็ดที่หายแล้วดิ
ยิงดิ หลับครับอาจารย์
ด้านซ้ายมีวันเดอร์
ล่วงครับอาจารย์ครับล่วงครับล่วงครับ วัดเหลี่ยมวัดเชิงครับผม
ปิดได้ไวมาก
สวยครับ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
สวยครับ สวยครับ
บนเขายังมีใช่ปะ
3 ตัวครับอาจารย์
แม่งวิ่งกันพลาดเลยสัตว์ เราต้องแรกประตูวาร์ปทำไมเกมตึงได้ขนาดนี้วะเนี่ย โคตรตึงเลยไอ้สัตว์ แม่งยิงกันระนาวเลยไวเลย
เจ็บมากครับอาจารย์เจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลยครับอาจารย์เจ็บหมดเลย
ไม่ขึ้นต้นไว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 
เจ็บหมดเลยครับ
ยิงกันยับเลยสัตว์ยิงกันยับยับยับไอ้สัตว์เลยยิงกันยับเลย
ไม่หลับโอ้โหกูกะแรกเลยสายเจ็บอุ้ยหลังเข้าครับอาจารย์หลังเข้าครับ
ดาวหนึ่งครับ
โอ้โหหลังเข้าครับ สวยครับอาจารย์ม้วนครับสวยครับมาช่วยแล้วครับ หลังเข้าครับระวัง
หลังพี่
ดาวสอง
สวยครับ แต่บ้านผมเรียกงานหึมฮะ
แม่งขึ้นแมงกะไซไปแล้วว่ะ เกือบตายไอสัตว์เกือบตายไอสัตว์
วางประตูวาร์ปแล้ว
ประตูวับระยะสั้น เย็ดโดเกือบตายเป็นไงบ้าง
แย่ครับอาจารย์ครับโดนครับโดนครับโดนครับ
ดาวพี่
โอ้โหเยอะจังวะไอ้เหี้ย
บานเลยครับ
โอ้โหเยอะชิบหาย
เกิดครับ
บ้านเขียวมีครับบ้านหลังคาเขียวฝั่งขวามีครับอาจารย์หลังที่สองนั่น
หืม
อาจารย์ครับไวหน่อยครับอาจารย์ครับ
เรียบร้อย หมดครับจานเคลียร์ให้แล้วเบอร์หนึ่งครับ
อุ้ยผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เล่นโคตรดีเลยว่ะ
อุ้ย อาจารย์ครับ ไหนบอกเคลียร์หมดครับอาจารย์ครับไหนบอกเคลียร์หมดครับโอ้โห
เบอร์สองเล่นคุยอะไรวะตายเอาตายเอาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนว่า
วิชานินจาคาถาเงาเลียนแบบ
เขาเอาไป 9 elim พอไป3กูไม่ไหวแล้วกูต้องไปล่าแล้วคุณโนกูต้องไปโชว์โหดละเตรียมตัวเตรียมใจเพลงขึ้น
บูย่าแม่งมาแน่ๆว่ะไอ้สัตว์บูย่ามาแน่ๆว่ะเย็ดโดเย็ดตะโมไอ้สัตว์ บูย่ามาแน่ๆเย็ดเท่
อาจารย์ ผมจะตามความ
ซ้ายไกลแม่งยิงใหญ่เลยว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ฝัน ขออนุญาตล่าเลยแล้วกันครับไม่ได้ยิงเลยเฮียโชว์โง่ชิบหายเกมเนี่ย
ได้เวลาออกลูกบ้านแล้วไอ้น้อง ซ้ายไกลมีหรือเปล่าว่าซ้ายไกลซ้ายไกลๆอ่ะตีนขึ้นเลยน้องเอ้ย เอาให้อยู่ เอาให้อยู่ จอนจะเกิดเอาอยู่ เอาอยู่ เอาอยู่เกิดอะไรขึ้นนะ
เกมหัวกูไม่ได้อะไร กูไม่ได้ขึ้นละแรง
ใจเย็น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 
จบคลิปครับ จบคลิปเลยเอาลงเลยครับเจอกันคลิปต่อไปใครชอบคลิปนี้เดี๋ยวกูมาเล่นใหม่ไอ้เหี้ยเจอกันคลิปต่อไปครับ
เย็น